อันนี้ต้องไปทำข่าว
นี่เขาว่าดังอยู่แล้วอ่ะ
โไปได้ได้สามหลุม
มาปลูกอะไรคะเนี่ยป้า
ปลูกฟ้าทลายโจร
อืม
ไม่ใช่นั้น ไม้นะจานก็ไม่ได้ใช้แล้วไปล้อมเชือกควายได้นะ
ง่ายมั้งฟ้าทลายโจร
โยมวัดหนองละโกนก็ซึ่ง มีพื้นที่ว่างเปล่าบางส่วน
ค่ะ ค่ะ
ก็วัดก็ได้มองเห็นว่าฟ้าทะลายโจรเป็น เป็นสมุนไพรของไทยเรา
ค่ะ
ซึ่งไทยเราก็ได้รับประโยชน์ในโรคโควิด
ค่ะ
วัดก็จะให้ชาวบ้านได้นำฟ้าทะลายโจร ไป ต้มทาน
ค่ะ
ระงับโรค โควิดในเบื้องต้นครับ
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งชาวบ้านบางหลังคาเรือนก็ตั้งใจต้องการจะปลูกฟ้าทะลายโจรแต่ว่าพื้นที่ก็ไม่ไม่มีและน้ำก็ไม่สะดวก
ค่ะ
ทางวัดก็ มีพื้นที่ สะดวกน้ำสะดวกก็
ค่ะ
จะปลูกเพื่อประชาชนครับ
ค่ะ
ดีใจมากเลย ขอบคุณเจ้าวาดวัดหนองโกนน่ะ ดีใจให้ที่ดินของชาวบ้านมาเจ้าปลูก ว่าทลายโจรเนี่ยนะ เอาไว้ประโยชน์ใครไม่มีก็มาเอาไปกินช่วยกัน ปลูกช่วยกันดูแล พระท่านก็ดูแลรดน้ำให้ ดีใจมากๆเลย
ค่ะ
สละที่ดินให้
ค่ะ